สวัสดีค่ะ Sun Moonlight Love Reading นี่คือเปิดดวงความรักราศีพฤษภนะคะ ประจำเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบสอง นะ วันที่ Channel นี้ยึดตามแบบตะวันตกนะคะ เดี๋ยวแอดมินดูแล Channel จะแนบให้ใต้คลิปนะ พร้อมกับลิงก์ของ Facebook Instagram ขออภัยถ้าเสียงแห้งๆนะ เพราะผู้อ่านอัดคลิปแต่เช้าเนื่องจากมีภารกิจนะ แต่ว่าก็ไม่ลืมทุกท่านแหละยังไงก็ต้องทำคลิปไว้ก่อนแล้วก็ค่อยไปปฏิบัติหน้าที่นะคะ เหมือนเช่นเคย Facebook Instagram ไลน์ แอด ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะคะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆ ที่อาจจะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณไปตลอดกาลนะคะ และขอขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe Like Share และกระดิ่ง อ่ะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานหลักกันก่อน แล้วเราก็จะมานะคะ เช็ค Energy นะคะ ในทุกๆประเด็นเลย เริ่มจากผู้ที่เป็นประเด็น คนโสด ไม่ชัดเจน คนมีคู่ ไล่เรียงกันไปนะ <coughs> เอาละ เปิดดวงความรักราศีพฤษภ เดือนตุลาคม สองพันยี่สิบสองอืม Energy ด้านหลังแค่ยังไม่ได้เปิดตรงนี้ก็ว้าวเลยนะคะ Worth waiting for ไม่ว่าคุณรอคอยอะไรอยู่นะคะ การรอคอยของคุณคุ้มค่าแน่ๆเลยนะ การ์ดเนี้ยออกค่อนข้างที่จะยากด้วยนะ แต่ว่ามาอยู่ตรง outcome นั่นเอง <coughs> เอาล่ะ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะ Energy Opportunity โอกาสครั้งสำคัญ ว้าว Honeymoon very soon การ์ดดีจริงๆนะ ราศีพฤษภดูสิ Unlikely แล้วก็ Recovery เอาล่ะ อย่างนี้อย่างนี้ <laughs> ราศีพฤษภ Energy หลักออกมาบอกเลยว่าเร็วนี้นะ คุณจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการ ดังนั้นเร็วๆนี้คือเมื่อไหร่ล่ะคะ อาจารย์ก็เดือนตุลาคมนี้แหละ มีเกณฑ์ว่าบางท่านได้พบเจอความรักผ่านทางการเดินทาง หรือมีใครบางคนเดินทางมาหา มาดูตัว มาออกเดทนะคะ เขาหิ้วกลับบ้านด้วยหรือเปล่านะ เช่น รู้สึกพออกพอใจนะคะ ก็อาจจะมีการ offer คุณไปในที่ที่เขาอยู่ ต่างถิ่นต่างแดน Energy คนนี้ต่างประเทศนะคะ เพราะ Honeymoon View นะคะ มันค่อนข้างที่จะหมิ่นไปทางต่างประเทศ ถ้าเป็นคนไทยด้วยกันเขาก็น่าจะอยู่ในพื้นที่ที่ห่างไกลจากคุณนะ มีการเกี่ยวเนื่องกับแม่น้ำหรือว่าเกี่ยวเนื่องกับชาวท่าน้ำ อาจจะมีการได้ออกเดทในที่โรแมนติก หรือว่าการเดินทางท่องเที่ยวนะคะ เที่ยวแบบเผลอๆใจแล้วก็ได้ใครกลับมาบ้าน นี่นะคะ ยิ้มแก้มแตกกันเลยนะ สีพฤษภรออะไรหลังจากที่เราก็ปากคว่ำมาได้สักระยะหนึ่งกับคนที่ไม่ใช่ก่อนหน้านี้ แองเจิลบอกไม่ต้องเสียดาย เดี๋ยวสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าจักรวาลหรือว่าสิ่งที่คุณขอไว้อะนะคะ เป็นสิ่งที่คู่ควรนะคะ เป็นสิ่งที่ดีงามนะคะกำลังจะถูกส่งมอบมาให้ในเร็วๆนี้แล้วในทุกๆสถานะเอ่อ energy หลักโดยรวมดีมากๆนะคะ energy นี้มันหมายถึงการเริ่มต้นใหม่หรือการรอคอยที่คุณบางอย่างที่คุณน่ะนะคะ อธิษฐานหรือว่าลุ้นเนี่ยที่จะให้มันเกิดในความสัมพันธ์ของคุณน่ะมันน่าที่จะเป็นไปในทิศทางที่ดี คือมันคุ้มค่าจริงๆสำหรับการรอคอยหนนี้อ่ะนั้นเดี๋ยวเรามาเช็ค energy เพิ่มกันเลยนะ เดี๋ยวเรามาเช็คในทุกๆสถานะกันก่อนเลยนะคะ เริ่มจากคู่ที่เป็นประเด็นเหมือนเดิมนะ แล้วก็ <coughs> ขออภัยค่ะไปที่คนโสดเนาะ สถานะไม่ชัดเจนแล้วก็ คนมีคู่ที่ไม่มีประเด็น เปิดดวงความรักราศีพฤษภค่ะ อืมแค่ในที่หลักก็ออกมาดีมากๆแล้วทีเดียวนะ ว้าว แม่ปิดสวยจบสวยนะคะ ปิดจบได้สวยทีเดียวสำหรับ Eight of Cups เป็นการ์ดที่ไม่ว่าใครๆ ถ้าได้การ์ดนี้มันหมายถึงความรักความสุขนะคะ ชีวิตที่มีความสุขความสำเร็จ เอาล่ะ ราศีพฤษภ เริ่มจากความรักคู่ที่เป็นประเด็นก่อนเลยนะผู้อ่านมองดูว่ามันมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นแน่ๆในเดือนตุลาคมนะ Main Energy นี่ดีมากๆนะ <coughs> การคอมโพรไมซ์การกลับมาพูดคุย การกลับมาเริ่มต้นใหม่เป็นไปด้วยดี แต่ Energy โดยรวมเหมือนคุณไม่ได้มีแผลในกันและกันเยอะนะคะ อย่างมากสุดก็น่าจะเป็นความไม่เข้าใจแล้วก็ความต่างทางวัฒนธรรม เพราะ The Wheel of Fortune อยู่ฝั่งเขานะคะ ค่อนข้างที่จะมีความต่างหรือเรื่องระยะทางอาจจะทำให้เกิดความท้อ ก็เงียบๆกันไปคุยบ้างไม่คุยบ้าง เพราะ Energy มันเหมือนไม่เชิงว่าจะ no communicate ซะทีเดียว แต่ตัวคุณเองเนี่ยเหมือนกับเริ่มท้อแล้วก็เริ่มมองอะไรใหม่ๆมากยิ่งขึ้นแล้วล่ะนะคะ นี้ในความสัมพันธ์นะคะ คุณมีความรู้สึกว่าในเดือนตุลาคม คุณอยากที่จะเริ่มต้นใหม่นะคะ เขาจะกลับหรือไม่กลับมันเป็นสิ่งที่คุณอะนะคะ ก็กังวลในใจอยู่นะ บางคืนก็อาจจะนอนไม่หลับนะ เพราะไม่รู้ว่าเขาคิดยังไงนะ จะมีเกณฑ์การได้พูดคุยไหมนะ จะเป็นยังไงต่อจากนี้ แต่ว่า Eight of Swords ออกมาบอกว่าไม่รู้ล่ะ จะเสียเวลารอไม่ได้ ยังไงฉันก็จะต้องก้าวต่อไป ซึ่งผ่านมองดูว่าเป็นเรื่องที่ดีและก็จะต้องควรทำนะคะ รอแบบนิ่งๆ สวยๆ แต่ไม่หยุดอยู่กับที่ให้ก้าวต่อไป เพราะในระหว่างทางที่คุณ walk alone นะคะ คุณก็มีเกณฑ์จะได้เริ่มต้นใหม่นะคะ คุณมีเกณฑ์จะได้พบเจอสิ่งใหม่ๆที่ดี Energy ออกมาบอกว่าแบบนั้นนะคะ ดังนั้นเดือนตุลาคม มีความจำเป็นจะต้องสื่อสารกับคนคนนี้ไหม ไม่ต้องปล่อยให้เขาเป็นฝ่าย take action แต่ถ้าคุณเป็นฝ่ายที่ทำผิดต่อเขา ก็มีเกณฑ์ว่านะคะ จะมีเหตุเรื่องราวให้คุณตัดสินใจที่จะพูดคุยกับเขา ถามว่าเขาจะตอบข้อความไหม จะตอบกลับมาไหม Energy ฝั่งเขาดีมากๆ ตอบกลับนะคะ เพราะเขายังรู้สึกดีกับคุณนะ ยังมองเห็นนะคะ อนาคตที่เคยพูดกันไว้ร่วมกันตรงนั้นว่ามันจะสามารถเกิดขึ้นจริงได้อยู่แล้ว ระหว่างคุณกับเขา เพียงแต่ว่าก่อนหน้านี้เขาก็อาจจะใช้เวลาคิดนะคะ จัดสรรเวลาถามใจตัวเอง เดือนตุลาคมแน่ชัดแล้วล่ะค่ะนะ ชัดซะขนาดนี้ก็คือเป็น Ten of Pentacles Wheel of Fortune แล้วก็ Two of Cups เขากลับมาแน่ๆ กลับมาหนนี้เริ่มต้นเป็นความรักครั้งใหม่ที่ดี เปลี่ยนแปลงเป็นไปในทิศทางที่ดี ผู้อ่านมองไม่เห็น Toxic Relationship ถ้าใครร้ายๆกับคุณและจบไปเป็นปีอะ Energy นี้มันคือ New Love Beginning มากกว่านะคะ ฝากไว้เลยนะ เพราะว่า คู่ที่เป็นประเด็นเนี่ยมักจะหลงทาง คุณหลงทางกับความรู้สึกจิตใต้สำนึกตัวคุณเองว่าเขายังใช่เขายังกลับมาคุณที่รัก ถ้าเขาจะกลับมามันต้องไม่นานจนกระทั่งถึงหนึ่งหรือสองหรือสามปีนะคะ ถ้าเป็นแบบนั้นคำตอบเขาคือเขาไม่อยากมีคุณไว้ในชีวิตเท่านั้นเอง ก็เลยไม่กลับมานะ ไม่ใช่ไม่เข้าใจหรอกนะ คนเราถ้าไม่เข้าใจกันแต่รักกันจะกลับมาปรับความเข้าใจ โอเคเนาะ ถ้าเป็นในเคสเนี้ย move on ได้เลย เพราะว่าคุณจะได้พบเจอเนื้อคู่ของคุณนะคะ เป็นชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน เดี๋ยวเรา move ไปที่คนโสด เอาคู่เป็นประเด็นก่อนเลยว่า ถ้าเพิ่งเป็นประเด็นหรือรอคอยการกลับมาปรับความเข้าใจแน่นอนค่ะ มีแน่ๆนะคะ เขาหรือคุณมีเกณฑ์การเดินทางพบปะเจอเจอกันนะคะ ในช่วงเวลานี้ถ้าเขาเงียบไป unlikely ออกมาบอกว่าให้นิ่งๆ ไม่ต้องไปพยายามทำอะไร เพราะมันยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสม เวลาที่เหมาะสมก็อาจจะนี่แหละค่ะ เดือนตุลาคมนะคะ หนึ่งเดือนบวกลบขึ้นไปอย่างเงี้ยนะคะ มีเกณฑ์ว่าได้กลับมาพูดคุยกันใหม่ กลับมาออกเดทนะคะ กลับมาเรียนรู้ดูใจกันใหม่อีกครั้ง และทุกอย่าง เป็นไปได้ด้วยดี คุณจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการจากคนคนนี้แหละ คุณจะได้ความรักที่มั่นคงนะคะ คุณจะได้ความเข้าอกเข้าใจ แล้วก็คุณทั้งคู่ก็จะมีอนาคตร่วมกัน เพราะมันยังมีความรักอยู่ด้วยกันทั้งคู่แหละนะคะ ความรักยังไม่ได้ห่างหายไปไปไหนนะคะ สำหรับเคสราศีพฤษภมันจะออกมาเป็นลักษณะที่ดีมากๆนะ ทีนี้ถ้ามันไม่ใช่ อย่างที่ผู้อ่านบอกไปแล้วว่าใจสลายนะคะ toxic ดราม่านะคะ เขานอกใจ อันนั้นไม่ใช่แล้วที่รักนะ ห่างไป สามสี่ ปีนั้นไม่ใช่แล้ว ยังไม่ได้มีความไม่มีความรักความผูกพันแล้วนะคะ ประเด็นจบยุตินี่ move มาที่คนโสดนะ คนใหม่จักรวาลรอเตรียมไว้ให้เร็วๆนี้แล้วนะคะ หลังจากที่โสดหรือว่าเสียเวลารอคนที่เขา เขาไม่เห็นคุณค่าในความรักของคุณไหม ไม่นะ แต่ว่าเขาไม่คู่ควรกับความรักของคุณมากกว่า ดังนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ออกมาบอกว่ามันถึงเวลาที่คุณควรจะได้สิ่งที่คุณคู่ควรสักทีนะ Justice ก็ออกมาบอกอยู่แล้วว่าคุณควรจะได้สิ่งที่คุณคู่ควรนะคะ กรรมดีใดๆที่คุณเคยก่อไว้คุณก็ควรที่จะได้รับคู่ครองที่ดีด้วยเช่นเดียวกันแต่ถ้าอะไรที่เคยทำผิดพลาดไปแล้วคุณได้รับบทเรียนแล้วก็เรียนรู้นะคะ และเริ่มต้นใหม่ได้เลย คุณจะได้เจอรักครั้งใหม่ Energy ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะราศีตุลหนักมากนะคะ แล้วก็ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนธาตุดินพฤษภกันและมังกร คุณจะได้เจอเนื้อคู่ค่ะ ชัดเจนออกจากขนาดนี้ ความรักไร้เงื่อนไขรักที่เข้าใจรักที่เท่าเทียม แล้วก็มีเกณฑ์จะจดทะเบียนสมรสนับจากที่ได้เจอกันหนึ่งปีขึ้นไปนะคะ แต่ถามว่าเมื่อไหร่จะได้เจอเนื้อคู่คนนี้ของคุณ หนึ่งเดือนบวกลบนับจากนี้ หรือบางท่านอาจจะได้เจอแล้วก็มีเกณฑ์การรอคอยการเดินทางมาพบปะเจอเจอออกเดทเร็วๆนี้แหละนะคะอืม ก่อนหน้านี้ถ้ายังไม่เจอก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณเยียวยาจิตใจก้าวข้ามผ่านอะไรเดิมๆก็แล้วกัน Outcome Queen of Cups และ King of Pentacles คุณจะได้คนที่มอบหัวใจให้คุณทั้งดวงนะคะ เป็นถ้วยอยู่ในกำมือ ถ้วยที่เต็มไปด้วยความรักความมั่นคงนะ ก็ถือว่ายิ้มได้ เวลาอาจคลาดเคลื่อนแต่ energy เนี่ยมันบอกอยู่แล้วว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเปิดรับไหมล่ะ หรือยังคิดอยู่แต่เรื่องคนเดิมๆ มันก็จะเรียกได้ว่าเจอช้านะคะ แต่ถ้าเปิดรับแล้วทำใจได้แล้ว ตื่นรู้แล้วก็รอรับได้เลยนะคะ หนึ่งเดือนนับจากนี้ขึ้นไปละกัน บวกลบบางท่านก็อาจจะเจอเร็วกว่านั้น เจอกันผ่านทางการเดินทางได้ค่ะ โซเชียลมีเดียได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่อยู่ไกลกันกับคุณนะคะ เนื่องจาก The Wheel of Fortune มันมีเกณฑ์การเคลื่อนตัวการโยกย้ายการเดินทางนะคะ ในความรักของคุณครั้งนี้มาถึงสถานะไม่ชัดเจนเมื่อไหร่จะชัดเจนคุณทั้งคู่เพิ่งคุยกัน มีความรู้สึกดีมากๆ แต่ฝั่งคุณน่ะชอบเขา อาจจะชอบมาก ชอบเขาแล้วก็ take action มากกว่าเขา หรือว่ามีความรู้สึกมากเป็นพิเศษนะคะ เลยทำให้คุณกังวล กลางคืนก็แอบคิดแหละ ใจเขาตรงกันกับเราไหม เอ๊ะ ไปดูคลิปอาจารย์ดีกว่านะ ใจเขาตรงกันกับเราไหม อะไรนู่นนี่นะคะ เอที่เขาบอกว่า ตรงสิ เดี๋ยวสักพักหนึ่งก่อน เพราะเพิ่งเจอนะคะ ออกตัวช้าหน่อย เคลื่อนตัวช้าหน่อย แต่ว่ามีเกณฑ์ความชัดเจนเข้ามาแล้วนะ ในเดือนตุลาคม อืม เขาเปิดเผยความรู้สึกให้คุณได้รู้มากขึ้นนะคะ และ energy หลักออกมาบอกเลยว่า เขาอาจจะขยับเขยื้อนเคลื่อนไหว การพูดคุยสื่อสารมาเจอกันแบบตัวต่อตัวแล้วนะ พอเจอกันนะคะ เขาก็อาจจะขอเป็นแฟนกับคุณเมื่อได้เจอ Energy ของ Knight of Pentacles คือเขาต้องเจอตัวจริงเท่านั้นค่ะนะ คุณคนนี้ make sure ตลอด ช้าแต่ชัวร์ดังนั้นเขาจะไม่มาบอกรักคุณในโซเชียลนะคะ ถ้าเจอตัวผ่านกล้องคุยกันทุกวันไม่นับนะ แต่ว่าพอมาเจอตัวจริงมีเกณฑ์ว่าเขาจะเดินทางมาเจอเจอนะ very soon ขึ้นนะคะ ออกเดทสานสัมพันธ์แล้วมันดีไงนะคะ มันดีขึ้นมา เขาก็จะขอสานสัมพันธ์ในลักษณะเป็นคู่รัก ปลายทางอนาคตถือเป็นความรักที่ดีและมั่นคงได้ คุณคนนี้จัดว่ามี energy soulmate connection แต่นะคะให้วัดกันยาวๆว่าจะเป็นรักแท้ไหมนะคะ แต่เดือนนี้จัดว่าเป็นเดือนที่ดีที่จะขยับความสัมพันธ์ไปไปทิศทางที่คุณต้องการ แล้วก็มีการวางแผนการออกเดท แล้วก็จะมีความชัดเจน มีความเป็นไปได้ว่าในเดือนตุลาคมนี้เขาน่าที่จะนะคะวางแผนมาหาคุณด้วยนะ มันก็จะเป็นช่วงเวลาที่คุณมีความสุขนะคะ แต่ถ้าท่านใดรู้สึกว่ามันไม่ใช่ มันมันเปลี่ยนไปมันไม่เหมือนพลังงานในการ์ดคุณรอคนใหม่ได้เลยเข้ามาแบบเร็วมากในจังหวะที่คุณกำลังเครียดๆอยู่นั้นคนนี้ธาตุลมก็เข้ามาแบบไม่ทันได้ตั้งตัวเดินทางมาหาเร็วมากๆนะคะแล้วก็มีความเป็นไปได้ว่าคนนี้เป็น soulmate ของคุณเพราะ energy มันดีลกับ Two Energy ที่กำลังวนเวียนเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ Energy ใหม่กริปก็มีด้วยนะคะธาตุลมธาตุน้ำคอยดูสิคุณจะมีนะไม่ต้องท้อไปนะคะฝากไว้เลยเอาล่ะคนมีคู่ที่ไม่มีประเด็นมีเกณฑ์การวางแผนอนาคตแล้วนะคู่ของคุณในเดือนตุลาคมอาจจะขอคุยกันแบบซีเรียสนะคะ serious talk ว่าเขาอยากที่จะใช้เวลาหรือว่าอยากที่จะใช้ชีวิตร่วมกันเรียนรู้กันแบบสามีภรรยาแล้วนะแบบครอบครัวแล้วอะไรประมาณนี้หรือมีเกณฑ์การวางแผนเดินทางมาพบปะเจอเจอครอบครัวของคุณมันมี energy การเดินทางจากฝั่งเขามากกว่าฝั่งคุณนะคะนะคุณเองก็อาจจะกังวลด้วยเช่นเดียวกันว่าอืมก็ดีลกันมาได้สักพักบางท่านเกือบปีหรือปีกว่านะหนึ่งปีขึ้นไปเนี่ย อืมมันเริ่มที่จะมองเห็นอนาคตได้หรือยังหรือว่าเริ่มที่จะแต่งงานกันได้หรือยังจริงๆแผนตรงนี้คุณก็คุยกันบ่อยคุยกันค่อนข้างเยอะเพียงแต่ยังจัดสรรเวลาไม่ลงตัวก็แอบเครียดนิดนึงนะแล้วก็คุณมีเกณฑ์การจะต้องเครียดต้องเตรียมตัวในเรื่องเอกสารด้วยนะคะเอกสารการเดินทางเอกสารจดทะเบียนสมรสถามว่าทำไมเครียดเพราะว่าคนคนนี้อยู่ต่างแดนนะคะมันจะมีรายละเอียดยิบย่อยในเรื่องเอกสารการแต่งงานถ้าคนไทยผู้อ่านไม่ห่วงนะคะคนไทยเนี่ยเรื่องเอกสารน่าจะโอเคนะคะแต่ว่าตัวคุณอาจจะต้องเครียดในเรื่องจัดสรรในเรื่องการเปลี่ยนเอกสารประจำตัวนู่นนี่นั่นนะคะหรือมีเกณฑ์การต้องเปลี่ยนย้ายทะเบียนบ้านอะไรประมาณนี้เป็นเรื่องที่คุณอ่ะค่อนข้างที่จะซีเรียสหรือว่าคิดไปไกลมากกว่าคู่ของคุณคู่ของคุณเขาจะคิดอยู่ประมาณว่าอยากอยู่ด้วยกันอยากมีความสุขเรื่องอื่นๆก็สามารถแบบว่าแก้ไขได้นะคะในแต่ละครั้งมีอะไรมาก็แก้กันไปคุณดีลกับคนที่รักคุณมากๆแล้วก็มองทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเป็นไปได้เสมอซะด้วยสิถือว่าโชคดีนะคะอนาคตก็คือแน่นอนคุณจะได้แต่งงานกับคู่รักของคุณซึ่งคุณวางแผนไว้นานแล้วเร็วๆนี้นะคะจะมีเกณฑ์การชวนออกเดทในที่พิเศษอาจจะมีบางคนนะคะถูกคุกเข่าขอแต่งงานริมแม่น้ำก็ได้นะคะสำหรับคนที่ดีลกับชาวต่างชาติถ้าคนไทยด้วยกันก็มีเกณฑ์ว่าเขาจะคุยแล้วก็ขอคุณแต่งงานด้วยนะคะ ทีนี้ energy ด้านหลังปิดจบเลยคนมีคู่ว่าในท้ายที่สุดคุณก็เป็น Queen of Cups ซึ่งได้ King of Pentacles ไว้ในกำมือนะคนที่มั่นคงคนที่ซื่อสัตย์คนที่เข้ามาแล้วชีวิตคุณมีความสุขอบอุ่นแล้วก็สบายกายสบายใจนั่นเองเอาล่ะขอให้มีความสุขมากๆในเดือนตุลาคมนะคะราศีพฤษภพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ